สวัสดีค่ะ คลิปนี้ต่อที่มัธยฐาน ซึ่งมัธยฐานเนี่ยคือค่าที่อยู่กึ่งกลางของข้อมูลชุดนั้น เมื่อเรียงข้อมูลจากมากไปน้อย หรือน้อยไปมากแล้วนะคะ ตัวอย่างครูให้ชุดข้อมูลมาแล้วนะคะ คือ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ซึ่งจากชุดข้อมูลเนี่ยได้ทำการเรียงจากน้อยไปมากแล้วนะคะ ค่ามัธยฐานของเราเนี่ยคือค่าที่อยู่กึ่งกลางของชุดข้อมูลนี้ ดังนั้นมัธยฐานของชุดข้อมูลนี้นะคะ ก็คือ สิบสอง นั่นเอง เพราะอยู่กึ่งกลางชุดข้อมูลเลย อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ จากชุดข้อมูลที่เขาให้มา มาหามัธยฐานกัน ซึ่งจากชุดข้อมูลนี้นะคะ ได้ทำการเรียงจากน้อยไปมากเรียบร้อยแล้ว หาค่ามัธยฐานคือหาค่าที่อยู่กึ่งกลางของชุดข้อมูลนั้นนะคะ ซึ่งจากชุดข้อมูลนี้เนี่ยกึ่งกลางมันก็จะอยู่ระหว่างตรงนี้ถูกไหม กึ่งกลางอยู่ระหว่างสองช่วงนี้ อ่าถ้าเป็นกรณีที่จำนวนของข้อมูลเนี่ยเป็นเลขคู่ มันก็จะมีกึ่งกลางสองตัวนะคะ เวลาที่เราจะหาจุดกึ่งกลางหรือว่ามัธยฐานเนี่ยของจำนวนชุดข้อมูลที่ให้มาเป็นแบบจำนวนคู่ ให้เราคิดเป็นค่าเฉลี่ยค่ะ เหมือนคลิปที่ครูสอนไป ซึ่งจากข้อนี้นะคะ ค่ากลางของเราก็คืออยู่ระหว่าง สิบเอ็ด กับ สิบสอง นะคะ เราก็มาหาค่าเฉลี่ยของทั้งสองตัวกันค่ะ นั่นก็เป็นมัธยฐานของชุดข้อมูลนี้นั่นเองเท่ากับ สิบเอ็ดจุดห้า ค่ะ เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันค่ะ จะได้เข้าใจมากขึ้น ตัวอย่างที่หนึ่ง จงหามัธยฐานของข้อมูลที่มีข้อมูลดังนี้ เจ็ด สิบห้า สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสาม ค่ะ ซึ่งจากชุดข้อมูลนะคะ ได้ทำการเรียงจากน้อยไปมากเรียบร้อยแล้ว เรามาดูมัธยฐานก็คือค่ากลางของชุดนี้กันค่ะ แล้วก็มาดูค่าที่อยู่ตรงกลางเลย ค่าที่อยู่ตรงกลางนะคะ ก็คือ สิบแปด นั่นเองค่ะ เราก็ตอบได้เลยว่ามัธยฐานข้อนี้คือ สิบแปด ค่ะ ต่อมาตัวอย่างที่สอง จีซูสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร เจนนี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร ลิซ่าสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร โรเซ่สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร และครูแก้วสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร จงหามัธยฐานของความสูงทั้งห้าคน เราก็นำความสูงเนี่ยมาเรียงกันก่อนเลยค่ะ เมื่อเรานำความสูงทั้งห้าคนมาเรียงกันแล้วนะคะ จากน้อยไปมาก เรามาหามัธยฐานกัน มัธยฐานก็คือค่าที่อยู่กึ่งกลางของชุดข้อมูลนี้นะคะ แล้วก็มาดูกันเลยค่ะ ซึ่งค่าที่อยู่กึ่งกลางของชุดข้อมูลนี้คือ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ดังนั้นเราก็จะได้ค่ามัธยฐานของความสูงทั้งห้าคนนะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ต่อมามาดูตัวอย่างที่สามกันค่ะ ครูแก้วหนัก หกสิบ กิโลกรัม เจนนี่หนัก ห้าสิบ กิโลกรัม โรเซ่หนัก สี่สิบหก กิโลกรัม ลิซ่าหนัก สี่สิบหก กิโลกรัม จีซุงหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัม จงหามัธยฐานของน้ำหนักทั้ง ห้า คนนี้ เหมือนเดิมค่ะ เราก็นำน้ำหนักเนี่ยมาเรียงจากน้อยไปมากกันก่อนเลยค่ะ จะได้มาหาค่ามัธยฐานกัน เมื่อเรานำน้ำหนักมาเรียงกันแล้วนะคะ เราก็จะเห็นค่ากึ่งกลางของเรา หรือค่ามัธยฐานของน้ำหนักนะคะ เท่ากับ สี่สิบหก นั่นเองค่ะ ก็ตอบเลย สี่สิบหก ต่อไปให้นักเรียนลองทำดูนะคะ ตัวอย่างที่สี่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวครูช่วยก่อนนะ ตัวอย่างที่สี่จงหาค่ามัธยฐานของ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยสามสิบ ก่อนอื่นเนี่ย เวลาเราจะหามัธยฐาน เราก็เรียงลำดับจากมากไปน้อย หรือน้อยไปมากก่อนเลยค่ะ เมื่อเรานำชุดข้อมูลมาเรียงลำดับจากน้อยไปมากแล้วนะคะ เราก็มาหาค่าที่อยู่กึ่งกลางชุดนี้กันค่ะ นั่นก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองค่ะ ข้อนี้เราก็จะตอบได้ว่ามัธยฐานของเราคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่ห้านะคะ ทำเหมือนตัวอย่างที่สี่เลย ข้อนี้นะ ครูจะให้เราทำเองนะคะ เรามาสรุปกันค่ะ มัธยฐานเนี่ยก็คือค่าที่อยู่กึ่งกลางของชุดข้อมูลนั้นนั่นเองค่ะ ส่วนหลักการสำคัญของมัธยฐานนะคะ คือ หนึ่ง เราต้องเรียงชุดข้อมูลจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยก่อน และข้อสอง เราก็หาค่ากึ่งกลางที่อยู่ระหว่างชุดข้อมูลนั้นค่ะ ตัวอย่างที่หก จงหามัธยฐานของชุดข้อมูลที่มีข้อมูลดังนี้ ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบห้า สามสิบเจ็ด สี่สิบ สี่สิบ และ สี่สิบเอ็ด ค่ะ จากชุดข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ย เราจะเห็นว่าได้ทำการเรียงจากน้อยไปมากแล้วนะคะ เราก็มาหามัธยฐานกัน ก็คือค่าที่อยู่กึ่งกลางของชุดข้อมูลนี้นั่นเอง แล้วก็มาหาจำนวนกึ่งกลางกันเลยค่ะ ซึ่งจากชุดข้อมูลนี้นะคะ จะเห็นว่าเขาให้ข้อมูลเนี่ยเป็นจำนวนคู่มา ดังนั้นมัธยฐานค่ากึ่งกลางของเราเนี่ยมันจะมีสองค่านะคะ ถ้าโจทย์เป็นในลักษณะนี้เนี่ยครูได้สอนไปแล้วเมื่อต้นคลิป ให้เราหาเป็นค่าเฉลี่ยของทั้งสองตัวนี้ค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบหก นั่นเองค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่เจ็ด จงหามัธยฐานของข้อมูลที่มีข้อมูลดังนี้ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบห้า หกสิบเจ็ด หกสิบหก ห้าสิบสี่ และ ห้าสิบแปด ค่ะ ซึ่งจากชุดข้อมูลนี้เนี่ยยังไม่ได้ทำการเรียงลำดับนะคะ เราก็นำชุดข้อมูลมาเรียงก่อนค่ะ จากที่เรานำข้อมูลมาเรียงแล้วนะคะ เราก็มาหามัธยฐานกัน ก็คือค่าที่อยู่ตรงกลางนั่นเอง ซึ่งจากข้อนี้เหมือนเดิมค่ะ คล้ายกับข้อที่หกเลย มันจะมีค่ากลางเนี่ยสองตัวด้วยกัน เราก็มาหาค่าเฉลี่ยกันค่ะ ซึ่งค่าเฉลี่ยของข้อนี้ เท่ากับ หกสิบหกจุดห้า นั่นเองค่ะ และต่อไปตัวอย่างสุดท้ายตัวอย่างที่แปด จงหามัธยฐานของคะแนนสอบนักเรียน ยี่สิบ คนดังตารางนี้นะคะ ซึ่งเขาให้ตารางแสดงความถี่ของคะแนนมา เราก็นำตารางเนี่ยมาแจกแจงคะแนนก่อนนะคะ ก็จะได้เป็นคะแนน สิบ คะแนนเนี่ยมีความถี่ทั้งหมด สี่ คน เราก็ใส่ไปเลยค่ะ ต่อไปคะแนน สิบห้า คะแนนมีความถี่ หก คนค่ะ เราก็ใส่ สิบห้า คะแนนเนี่ยไป หก คนเลย ต่อไป ยี่สิบ คะแนน ห้า คนค่ะ และสุดท้ายนะคะ สามสิบ คะแนน ห้า คนค่ะ เราก็นำมาใส่ต่อเลย เมื่อเรานำคะแนนของนักเรียนทั้ง ยี่สิบ คนมาเรียงแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาหามัธยฐานกัน มัธยฐานก็คือค่ากึ่งกลางของข้อมูลชุดนี้นะคะ เราก็มาหาค่ากึ่งกลางของข้อมูลชุดนี้กันเลยค่ะ ก็จะได้ว่าค่ากึ่งกลางของข้อมูลชุดนี้นะคะ ก็อยู่ระหว่าง สิบห้า กับ ยี่สิบ ค่ะ เมื่อชุดเมื่อจำนวนชุดข้อมูลเนี่ยมันมีทั้งหมด ยี่สิบ คนมันเป็นเลขคู่ ดังนั้นก็จะมีค่ากลาง สอง ตัวค่ะ ก็คือ สิบห้า กับ ยี่สิบ เราก็จะมาหามัธยฐานกัน ก็คือหาเป็นค่าเฉลี่ยนั่นเองค่ะ ก็จะได้ว่า สิบเจ็ดจุดห้า นั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนดูคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมจดเนื้อหาและตัวอย่างต่างๆนะคะ ลงไปในสมุดและถ่ายรูปแนบไฟล์ส่งครูด้วยนะคะ มีคะแนนนะคะ